สวัสดีครับ อัปเดตอากาศเมืองไทยในวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ คือวันพรุ่งนี้ฮะเป็นต้นไปกันครับ โดยพรุ่งนี้ค่ำๆก็จะเริ่มมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ซึ่งรอบนี้ก็น่าจะได้ใจสำหรับคนชอบอากาศหนาวอากาศเย็นกันนะครับพี่น้อง และจากภาพที่ทุกท่านเห็นกันอยู่นั่นก็คือแบบจำลองการเคลื่อนของกระแสลมโลกฮะ ในวันพรุ่งนี้วันที่ 22 เนี่ยครับ ตามแนวลูกศรนั้นก็คือกระแสลมหลักหรือลมประจำปี หรือที่เรานั้นรู้จักกันดีในนามของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนั่นเองฮะ ตามปกติแล้วเนี่ยลมนี้ก็จะพัดออกจากศูนย์กลางมวลอากาศเย็นหรือตัว S เนี่ยที่นี่แหละครับในบริเวณเส้นละติจูดที่ 40 องศาเหนือประมาณนั้นหรือบริเวณ ที่เขาเรียกว่าเขตกึ่งโซนร้อนนะ พัดเคลื่อนวิ่งเข้าหาเขตหนาวหรือฝรั่งเขาเรียกว่าเขต Arctic Circle ซึ่งเป็นพื้นที่เหนือบริเวณเส้นละติจูด 66 องศาขึ้นไปนะฮะ ดังนั้นทิศทางของเขาเนี่ยถ้า เราดูแล้วโดยปกติก็คือพัดเลยขึ้นไปอยู่เหนือ ตอนบนของประเทศไทยฮะตามแนวลูกศรในทุกวัน พัดอย่างนี้มาชั่วนาตาปีนะฮะไม่ค่อยได้ลงมานะครับซึ่งตั้งแต่พรุ่งนี้วันที่ 22 พฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับเขาก็จะขยับ สวิง ลงมาพัดต่ำกว่าเดิมทำให้แนวพัดนั้นใกล้ชิดติดทางภาคเหนือของประเทศไทยฮะ จนบางส่วนแล้วก็มีบางส่วนก็จะพัด ผ่านทางตอนบนของประเทศด้วย รวมถึงช่วงต่อไปนี้ก็จะพัดเข้ามาเป็นแอนตี้ไซโคลนิกด้วยนะครับโดยที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าในสายลมนี้เมื่อพัดมาก็จะมีความหนาวความเย็นนะ จากแนวเทือกเขาหิมาลัยฝังติดมากับพื้นลมด้วย ดังนั้นลักษณะเช่นนี้พี่น้องนอกจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จะเกิดขึ้นฮะ ก็ที่จะทำให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิลดลงแล้วฮะครั้งนี้ก็ยังมีคลื่นตัวนี้คลื่นลมตัวนี้จะทำหน้าที่เสริมฮะดันกักจ่ายความเย็นสนับสนุนอีกทางหนึ่งด้วย โดยเฉพาะพี่น้องภาคเหนือตอนบนนะครับที่เคยบ่นว่าหนาวจนเหงื่อโชกฮะหนาวจนเหงื่อออกซิกๆแล้วนะ ฮะพี่ ครั้งนี้คงได้เหงื่อแห้งกันบ้างแล้วครับนี่ก็คือที่มาที่ไป ว่าทำไมครั้งนี้น่าจะหนาวยาวและเย็นกว่าเดิมนะตามพาดหัวทั้งที่ไอโซบาร์ความกดเกณฑ์ความ กดอากาศเย็นเกณฑ์เย็นถึงหนาวเนี่ยลงมาก็น่าจะพอๆกับระลอกที่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นธรรมดานะฮะตามฟอร์มครับเมื่อหนาวแรงตอนบนฝนก็จะเริ่มแรงตอนใต้เช่นเคยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยครับ ก่อนอื่นไปเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันก่อนนะครับพี่น้องจากภาพที่ปรากฏต่อสายตาทุกท่านนั้นเป็นภาพข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์ของไทยในวันที่ 7 มกราคม ปีพุทธศักราช 2498 หรือเมื่อ 66 ปีที่แล้วฮะเป็นภาพถ่ายช่วง 6 โมงเย็น จากเนื้อข่าวนะบรรยายว่าหลังจากที่ฝนตกลงมาเล็กน้อยก็เกิดลูกเห็บขนาดเล็กเป็นเกล็ดน้ำแข็งบางๆนะสีขาวคล้ายปุยหิมะ ก็ตกลงมาอย่างมากมายดูขาวโพลนไปทั่วทั้งแผ่นดินนะฮะ ซึ่งในวันรุ่งขึ้นนั้นหลังหิมะตกเป็นเวลา 14 ชั่วโมงก็เห็นเป็นพื้นขาวคือหิมะ ตามภาพนะฮะพี่น้องและอีก 34 ชั่วโมงต่อมาจึงค่อยๆละลายจนหมดไปนะฮะ โดยในปีนั้นนะครับในปีนั้นเช็คสถิติปี 2498 ว่ากันว่าอากาศประเทศไทยนั้นหนาวเกือบทั้งประเทศนะฮะรวมถึงภาคใต้ด้วยก็หนาวด้วยซึ่งจากบันทึกหลักฐานปี 2498 นะฮะ กรุงเทพมหานครนะฮะที่เป็นเมืองหลวงของไทยนั้นมีอุณหภูมิต่ำสุดในปี 2498 อยู่ที่ 9.9 องศาเท่านั้นนะครับ แต่หากจะบอกว่า สถิติความหนาวเย็นสุดในพื้นที่ราบที่ผู้คนส่วนใหญ่อาศัยกันนะฮะไม่นับยอดดอยยอดภูนะครับพี่น้องเท่าที่สถิติบันทึกไว้หนาวสุดน่าจะอยู่ที่ภาคอีสานที่จังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนครนะครับ ในเดือนมกราคมปี 2517 นั่นเอง อุณหภูมิต่ำสุดนะฮะที่สกลนครอยู่ที่ลบ 1.4 องศาเซลเซียสเท่านั้น รองลงมาก็น่าจะเป็นจังหวัดเลยในปีเดียวกันนั้นอยู่ที่ลบ 1.3 องศาเซลเซียส หากจะถามเรื่องหิมะตกกับผมในปี 2498 ว่ามันจริงใช่ไหมอะไรนี่ครับส่วนตัวผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช่หิมะแน่ๆหรือไม่ส่วนตัวใจคิดว่าเมืองไทยตั้งอยู่ในเขตร้อนนะใกล้เส้นศูนย์สูตรนะทำให้ภูมิอากาศของประเทศส่วนใหญ่มีลักษณะแบบไหนครับพี่น้องเป็นแบบร้อนชื้นนะหรือภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าสวรรณานะตามการแบ่งเขตภูมิอากาศแบบแคปเปิลนะฮะ โดยพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออกสุดนะด้านตะวันออกสุดของภาคตะวันออกฮะแถวเมืองตราดนะฮะนั้นเป็นเขาแบ่งไปเขตหนึ่งก็คือเขตภูมิอากาศแบบ มรสุมเขตร้อน ฮะ โดยทั่วประเทศไทยนั้นมีอุณหภูมิเฉลี่ย ปกติแล้วก็คือระหว่าง 19 ถึง 38 องศาเซลเซียสนะฮะ ดังนั้นโอกาสการเกิดหิมะในประเทศไทยนั้นถือว่าน้อยถึงน้อยที่สุดนะฮะน้อยมากเนื่องจากที่ตั้งของประเทศไทยของเรานั้นอยู่ตำแหน่งละติจูดที่ 20 องศาเหนือถึง 5 องศาเหนือนะฮะ ซึ่ง บนล่างนะฮะซึ่งอยู่บริเวณเหนือเส้นศูนย์สูตรหรือ equator ในเขตร้อนชื้นฮะสภาพอากาศร้อนสลับกับฝนชุกตลอดปีก็ซึ่งเป็นเขตปกติที่ต้องเกิดในบ้านเราฮะไม่เอื้อต่อการก่อตัวของหิมะนะฮะโอกาสเกิดหิมะจึงเป็นไปได้ยากฮะเพราะหิมะจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่ออยู่ในชั้นบรรยากาศที่อะไรฮะที่มีอุณหภูมิต่ำ กว่า0องศาเซลเซียสลงมาตามภาพนะครับ มันถึงจะเป็นกระจายฮะกระจายเป็นดอกฮะดังนั้นโอกาสที่ประเทศไทยจะเกิดหิมะตกได้นั้นถ้าจะเป็นไปได้ก็คือมีอยู่3ประการฮะผมจะยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังคือ1ประเทศไทยนั้น จะต้อง มีที่ตั้งอยู่เหนือเส้นละติจูด23องศาเหนือฮะซึ่งอยู่ในเขตอบอุ่นฮะ เป็นบริเวณที่ติดกับประเทศจีนนะฮะเห็นไหมครับด้านใต้เหมือนกับประเทศเวียดนามตอนบนเห็นไหมครับจึงจะมีหิมะตกได้ ประการที่2ก็คือพื้นประเทศไทยนะพื้นที่ประเทศไทยต้องยกสูงขึ้นไปอีกฮะต้องสูงจากระดับน้ำทะเลไม่ต่ำกว่า3 ถึง 5,000 เมตรนะครับนั่นคือ 3 ถึง 5 กิโลนั่นเองเหมือนยอดดอยยอดภูของเรานั่นแหละครับ ถ้ายกระดับนั้นนะทั้งพื้นราบด้วยนะครับตกแน่นอนครับ ประการที่3นะหิมะจะตกได้ก็คือก็น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือจากภัยพิบัติโลกร้อนรุนแรงนะเช่นปรากฏการณ์ลมเจ็ตสตรีมอ่อนแรงจน ลมหนาวหรือความหนาวขั้วโลกนะขั้วโลกเหนือรั่วออกมา รั่วจนกระทั่งมาถึงเมืองไทยนั่นก็คือคล้ายๆรัฐเท็กซัสที่เกิดมาเมื่อปีที่แล้วของอเมริกานะหรือที่เรารู้จักกันในชื่อฝรั่งว่า Polar Vortex นั่นเองนะครับพี่น้อง แต่อย่างไรก็ดีฮะอย่างไรก็ตามนะสำหรับพี่น้องชาวไทยเราก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวในฤดูหนาวกันอยู่เช่นเคยนะฮะกันดีอยู่เช่นเคยนะครับแม้ว่าจะไม่มีหิมะตกให้สัมผัสก็ตามซึ่งหลายๆท่านที่ อยากให้หิมะตกก็คงยังไม่ทราบนะครับว่าในบรรยากาศแบบนั้นนะมันไม่ใช่สวรรค์นะครับไม่ใช่สวรรค์ซะที่ไหนเวลาหิมะตกมันก็คือแดนสนธยาหรือบรรยากาศแบบซึมเศร้าดีๆนี่เองนะฮะ อากาศเมืองไทยบ้านเราดีที่สุดแล้วครับมีครบ3ฤดูไม่รุนแรงนะฮะสังเกตง่ายๆช่วงหนาวบ้านเราฝรั่งก็หนีหิมะบ้านเขามาเที่ยวไทยกันเยอะกว่าปกติเป็นประจำทุกปีพี่น้องก็ทราบดีอยู่แล้วเห็นไหมครับ กลับมาดูลักษณะอากาศประเทศไทยนะฮะโดยภาพถัดไปจากโมเดลคาดหมายอากาศเป็นเมนูความกดอากาศเท่ากันฮะ ผมก็รันตั้งแต่วันที่22พฤศจิกาไปถึงเกือบสิ้นเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับคือวันที่29วันที่30อะไรฮะ จะเห็นว่าเส้นความกดอากาศเท่ากันหรือไอโซบาร์ระดับเกณฑ์เย็นฮะดูช่วง gradient นะฮะ gradient 1014 ถึง 1016 นะฮะ ขึ้นไปก็จะไหลลงมาปกคลุมภาคอีสานบนในพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้ช่วงค่ำๆนะจากนั้นก็จะทยอยเคลื่อนเข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยต่อเนื่อง โดยตั้งแต่ช่วงค่ำวันที่ 23 ต่อเนื่องเช้าวันที่ 24 พฤศจิกายน พี่น้องจะเห็นว่าเส้นเกณฑ์หนาวหรือไอโซบาร์นะ ระดับ 1,020 นะฮะ 1,020 เลยได้เข้ามาติดพื้นที่นครพนมเลยทีเดียวนะฮะ และมวลอากาศเย็นชุดนี้ก็จะอยู่กับเราไปยาวๆนะถึงสิ้นเดือนโดยป้วนเปี้ยนขึ้นลงในช่วงค่ำถึงเช้าในทุกๆวัน และที่สำคัญในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 เป็นต้นไปนะครับ มาดูคลื่นกระแสลมตะวันตกมาเสริมหนุนความเย็นตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะฮะได้เคลื่อนลงมาพัดต่ำติดภาคเหนือบนของประเทศไทย พี่น้องดูว่าสายสีม่วงๆเห็นไหมครับดูคลิปไปครับโดยเฉพาะตั้งแต่ค่ำวันที่ 24 นะฮะ 24 พฤศจิกายนนะครับเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนะฮะเราก็จะเห็นคลื่นกระแสลมนี้พัดสวิงเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็พัดอะไรครับพัดหมุนตามเข็มนาฬิกาที่เขาเรียกว่าพัดวนออกจากศูนย์กลาง นะหรือเรียกง่ายๆฮะรู้จักกันดีก็คือ anticyclonic ใช่ไหมครับพี่น้องจะเห็นว่าวง anticyclonic นี้คลุมประเทศไทยตอนบนภาคเหนืออีสานกลางทั้งหมดนะฮะลักษณะเช่นนี้นะครับ จะทำให้พื้นที่บริเวณดังกล่าวนะฮะมีอากาศเย็นแห้งจมลมพัดแรงเป็นระยะระยะเนื่องจากลมบนนี้ฮะจะช่วยกักและกดความเย็นไว้ซึ่งเป็นผลทำให้ภาคเหนือและภาคอีสาน จะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะอุณหภูมิต่ำสุด ก็คาดการณ์อยู่ที่น่าจะอยู่ที่ 14-15 องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้พื้นราบนะครับบริเวณยอดดอยยอดภูก็มีอากาศหนาวถึงหนาวจัดฮะอุณหภูมิก็ต่ำสุดอยู่ที่ 4-5 องศาเซลเซียส สำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับ ก็จะมีอากาศเย็นนะอุณหภูมิต่ำสุดก็ลงได้ถึง 18นะฮะ 18-19 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวโดยมีอากาศเย็นถึงหนาวช่วงดึก ฮะช่วงดึกถึงต่อเนื่องในทุกพื้นที่ฮะ ในภาพถัดไปนี้ฮะเราก็ไปดูลมล่างหรือลมมรสุมกันโดยพื้นลมระดับ 850 เฮกโตปาสคาลนะฮะช่วงค่ำวันที่ 22 เป็นต้นไปจากโมเดลลมมรสุมฮะ ลมมรสุมนี้ก็พัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมประเทศไทยด้วยกำลังแรงนะครับลงมาแบบเป็น ลมมรสุมปกติเลยโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 25 พี่น้องเห็นไหมครับ ลมมรสุมจะพัดด้วยกำลังแรงนำความชื้นจากอ่าวไทยปกคลุมภาคใต้ของไทยนะ ลักษณะเช่นนี้นะครับภาคใต้ก็จะมีฝนตกชุกตกหนักเพิ่มขึ้นนะฮะคลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นเช่นกันนะพี่น้องที่อาศัยริมชายฝั่งอ่าวไทยต้องระมัดระวังอันตรายจากคลื่นนะฮะ คลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะฮะเรือเล็กต้องจอดไว้ก่อนยังไงไว้ผมจะมาอัปเดตอากาศรายวันให้ฟังกันอีกทีถ้ามีเวลานะครับสวัสดีครับพี่น้อง